รวยอยู่แล้วและก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีกนะฮะสำหรับซุปตาร์สาวคนดังคนนี้นะครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะมีข้อมูลออกมาชี้ครับว่าเธอนั้นได้ขายบ้านพักในย่านคนดังที่อยู่อาศัยกัน และก็ที่ร้องว้าวก็คือ กำไรที่เธอได้กลับมานั้นนะฮะมีมูลค่าที่เรียกว่าคนทั่วไปสามารถใช้ได้ทั้งชาติเลยทีเดียว ซึ่งซุปตาร์คนดังกล่าวคนนี้เป็นใครติดตามกับคมบันเทิงฮะสำหรับซุปตาร์สาวคนดังกล่าวนั้นนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือนักร้องสาวอย่าง ArianaGrande นั่นเองครับที่ตามข้อมูลนั้นชี้ครับว่าเธอเพิ่งจะขายบ้านที่ฮอลลีวูดฮิลส์ของเธอไปในราคาถึง 14 ล้านเหรียญครับหรือว่าประมาณ 480 ล้านบาทนั่นเองครับหลังจากที่เธอนั้นเป็นเจ้าของครอบครองเพียง 1 ปีเท่านั้นฮะ ตามข้อมูลระบุครับว่าเอเรนานั้นนะฮะเดิมทีเธอซื้อบ้านในราคา 13.7 ล้านเหรียญสหรัฐ ในเดือนมิถุนายนปี 2020 ครับ และก็ขายบ้านในเดือนตุลาคมปี 2021 ฮะทำให้เธอนั้นฟันกำไรไปมากถึง 300,000 เหรียญสหรัฐ ก่อนจะหักค่าคอมมิชชั่นและก็ค่าภาษีออกไปครับสำหรับทำเลบ้านหลังนี้นะฮะตั้งอยู่ในย่านคนดังอย่างเบิร์ดสตรีทครับที่มีดาราชื่อดังอาศัยอยู่รายล้อม อยู่เหนือ Sunset Strip นั่นเองนะในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งตัวบ้านเนี่ยมีเพดานสูง 16 ฟุตฮะและก็มีสระว่ายน้ำที่เป็นสระว่ายน้ำไร้ขอบ รวมถึงมีการตกแต่งภายในนะครับที่เน้นความเรียบง่ายแต่ดูหรูหราตามสไตล์ของคนมีเงินครับแม้ว่ายังไม่มีข้อมูลเปิดเผยครับว่าเจ้าของคนใหม่คือใคร แต่ที่รู้ๆก็คือต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนฮะที่ทุ่มทุนซื้อบ้านหลังนี้ที่เรียกว่าในอนาคตนั้นจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปอีกฮะโดยชื่อเสียงของผู้เป็นเจ้าของอย่างเอเรนานั่นเองครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ